กราบสวัสดีครับ ขณะนี้ผมอยู่ตรงพระพักตร์ของ หลวงพ่อธรรมจักรนะครับ ก็เป็นปรางที่แปลกมาก ก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะฮะ อันนี้อยู่ช่วงรอยต่อระหว่างมุกดาหารกับ นิคมคำสร้อยนะฮะ ก็มีเบญจวัคคีย์ทั้งห้าที่คอย ฟังโอวาทขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือว่าแปลกมาก มาเลยก็ต้องผมก็ต้องเก็บภาพไป ไปดูนะฮะ เหมือนกับทำเป็นโบสถ์นะครับผม พระพักตร์ยิ้มแย้อิ่มเอมนะครับผม พร้อมกับสาวกทั้งห้าที่คอย ปกปักรักษาและคอยปฏิบัติธรรม นี่ฮะ ครับ กับการสร้างก็ถือว่าสวยงาม ก็ ไปตามกาลเวลานะครับ เพราะหลังจากที่โควิด เป็นโควิดมาก็ขาดขาดการพัฒนามา ประมาณ หกเจ็ด ปีนะครับ ก็เลย ทำให้สิ่งก่อสร้างต่างๆ ต้องหยุดชะงัก นะฮะเป็นต้นไม้แคระที่สวยงามมาก เนี่ยกว้างขวางมากนะครับ เป็นสองร้อยกว่าไร่ นี่คงจะเป็นปู่ที่ สร้าง นะฮะหลวงพ่อสมพงษ์ ครับคงจะเป็นปู่ที่สร้างองค์นี้ ครับ สวยงามมากเลยฮะทิวทัศน์ ครับ ก็จะขอเก็บภาพ หลวงพ่อธรรมจักรไว้ เพื่อเป็น ของขวัญของฝากให้กับ เอฟ ซี ผม เป็นสิ่งที่แปลกนิดหนึ่ง ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับผม